เพิ่นอาจจะบ่ฮู้จัก
เอากลับมาพ่อกันเอาซ่องกล้องใส่กันแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าละล้าน ลูกแพรอุไรพร
ครับผม
อ่าเจ้าของเพลงคนคุยไง
ไอ้พอชาลี
คนคุยเนี่ยคุยไง
โอ้บอก
อุ้ยไง
แม่คุยไงพ่อจะไปไหนเนี่ย
ผู้ใหญ่ไปรักสาวนครสวรรค์
ไปหน้าหน้าประตูบ่
เออจะมาขายปลาแดก
จะไปใช้กับพ่อ
ปลาแดกปลาแดก
ขาย
ฮะ
ขายปลาแดก
ปลาแดกขายก๋วยจั๊บ
ไป
เอาพ่อ
อันนี้แนะนำหน่อยครับ
ครับ
แนะนำ
อ่ะ
ปอยฝ้ายมาลัยพร
ครับผม
อ่า
พระอิสรีบ่ยังขายปลาแดกอย่างเดียว
โอ
โอ้ดีแล้วมันสิได้นัวสิได้
โอ้
้
นัว
เออ
ได้ได้
มันจะได้นัว
ขายปลาแดกปลาแดกไม่ใช่ลูกน้อย
เออ
ขายปลาแดกก็เสียเขาในคุณน่ะ
เสียเขาได้
เออพูดแล้วด้วยเสียของไหน
ปาด
โอ้ปลาแดก
อีหยังนี่พ่อเนี่ย
เอาเสียของไหนเอาห้ามออกนอก
เจียบองบ่
ปลาแดกกิน
เกือบเหลี่ยมยบๆเลยตัวนี้
เจีย
ปลาแดกกินที่
โอ
เอออันนี้อัน้นี้ก๋วยจับก๋วยจับ
มาสัก
โอ้ก๋วยจับ
ก๋วยจับเออ
อ๋อ
ก๋วยจั๊บ
แซ่บเสด็จ
ครับ
ครับ
อันนั้นจะเฝ้าเด้อเดี๋ยวลูกแพรมันจะขายเกียร์อยู่
ลูกค้าขายเกียร์
ครับ
ครับ
อืม
โอ้จะแสดงว่ามาจากบ้านดุง
มัน <laughs> เม
เอาเอาเอามาจากพุ่นล่ะ
มาจากบ้านดุง
ครับ
จังไหนพ่ออันอัน สองขวดร้อยบ่จังไหน
สองขวดร้อย
อืมขวดละห้าสิบ
แต่ไม่ใช่ลูกร้อยขายสามขวดร้อย
โอ้
บ่
เออพระเยซูรี่ขายสองขวดร้อย
ก็สั่นจะไปซื้อนะแม่
ฮะ
อืมซื้อน้ำพัชรี
ซื้ออยู่นี่ได้หลายก็
เออ
ได้หลายก็บ่
เป็นสั้น
แต่สองขวดแมน
สองขวด
เป็นไหนสู้มือเนี่ยอยู่จังไหนกินจังไหน
ก็นี่ล่ะได้มาร่วมงานกันกับแม่กับพ่ออีกนะครับได้กับทางวงเพิ่นหมดขย้อนว่าความอุปการะของสปอนเซอร์เพิ่น
เออเออ สปอนเซอร์
แล้วก็ไอ้กับบริษัททางบริษัทท็อปไลน์นะครับ
เออเออท็อปไลน์
ทางพอทวีชัยเพิ่นก็บอกว่าแพร เรามีสปอนเซอร์เข้ามาหาแม่นกแล้วก็เพิ่นก็คู่สิเป็นเลือกศิลปินครับผมลูกแพรวไรพรกับคุณปอยฝ้าย
อ่า
มาลัยพร
ครับครับครับโอ้
ได้มาร่วมงานกันก็ดีใจนะครับ
อันอันอันนี้มาจากไหนเนี่ยอ๋อบุญรอบเนี่ย
อันนี้อันนี้มาแล้วผมลูกแพรที่งานลูกแพร
อันนี้มานำกันครับผู้ที่ซอยหอยตามครับ
โอ้พุทธิต้อยหอยตาม
ทำช่องทำช่องเนี่ยครับพ่อ
ทำช่องทำช่อง
ทำจ่องคือกัน
แมนครับ
เออฝากฝาก
ช่องช่อง
ทำช่องนะมันเป็นทำซ่องนะครับ
เออ ช่องช่องเดี๋ยวเป็นจังนึง
<laughs> ช่องช่องมันต้องถอนเรคคอร์ด
อ๋อ
ฝากไว้น้ำเด้อ
ครับครับครับ
กับอีกช่องหนึ่งช่องลูกแพรไรพรนะครับ
เออครับ
ฝาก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 ปาลีเริ่มเริ่ม
ติดตามนะคะ
ครับ
ปาลี
อันนี้
ครับปารีมานำน้ำมานำกันครับ
มานำกันแล้วล่ะมานำกัน
เออ
ซูเมอร์นี่ซูเมอร์นี่ถ่ายทอดทั้งช่อง YouTube
ครับ
เออ
ก็เห็นกันเมื่อความเคลื่อนไหวของศิลปิน
เออ
ครับ
เออผู้ใดไปใส่มาใส่เบิ่งในยูทูบรถ
แม่นครับแม่นอันนี้ช่องนก
แม่นครับ
งาน
ปีกเล็ก
เออนก
อัน
ค่ะ
ปีกเล็ก
นี้ช่องนี้ช่องนกปีกเล็ก
นกน้อยปีกเหล็ก
อันนี้ช่องไหนเนี่ย
เด้อ
Official ครับ
ฮะ
ครับ
ช่องนี้ช่อง
ช่องไหน
ปล่อยไฟมาเลยพ่อ
ปอยฝ้ายมาลัยพร
หลายช่องแห้ง
ครับ
อ้าวนี่ช่องไหนหรอก
อืม
ไม่
ครับ
เออ
อันนี้ปล่อยไฟมาลัยพรอันนี้มันต้องถอนเรคคอร์ด
เออ
มันต้องถอน
อ่า
ครับ
เออ
แล้วฝากกด
เรคคอร์ด
ไม่
ติดตามกด
มันเสียงแม่ข้ามหมดแล้วแซ่บ
มันมันขัดกันดอยนึงนี่
ยัง
ไม่ยัง
อันขัดก่อนตอนเดี๋ยวมาลัยพรเนี่ย
อ่า
อืม
ครับ
ปอยฝ้ายปรึกษากับพระอิสรีก่อนดิ
อ่า
ครับ
เออพระอิสรีให้พรมาลัย
เออ
โอ
อ๋อ
้
พอขอมากรุงเทพปุ๊บปอยฝ้ายได้
อ่า
มาไล่บ่
ปอยฝ้ายมาลัยพร
โอ้เพิ่นได้เพิ่นได้มาไล่อัน
อืม
อืมอืมอืมอ่า
นี้เนาะมาไล่หยังก็ รางวัลมาไล่เงินบ่มาไล่เงินมา
เออ มันมากสัตว์ดิ
อืม
เออแม่นบ่
ก็ตามนั้น
โอ้ยอย่าอย่ายิงคิวข้างเดียวนะสองมือ
เขาเขาว่าหยังกันไรไปทั้งหมด
เอาคนจุ
เสียหิมปากนะบ่บ่หลายเขาต้องเสียหิมปาก
คน
ตั้งเมาตั้งคืนแม่จะบอกหยังต่อไปแม่
คน คนคนคนนี้เป็นที่ตัว
โอ้ย
ไหลไปตามน้ำ
เออ
เออบ่อขางบ่อบ่อของบ่อ
เออ
บ่
ค่า
สมอยู่ดอกสม
อืม
เออ
เป็นเคยอยู่นำกัน
ขอ
เออเออคัน
อยู่ดอก
ขอขออย่าตันแม่นบ่
มีเหอะ คันบอกได้ไม่มีเหอะเนี่ยสิรอดพื้น
อืม เออ
เออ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 
อืม
คันมองได้คันมองได้เฮออยู่ใต้เต้นความ
เออ เออเต้นความ
เออ
เออ
ซุปนี่บนตรงความ
คันอยู่ทั้งทั้งอยู่ทั้งใจทั้งเทิงเฮา
เออ
เออ
ขึ้นต้นแล้วขึ้นต้นไม้
อืม
เออ
แล้วก็โดดข้ามไปเลย
เออลุยไปเรื่อย
นี่แหละลุยไปเรื่อย
หาไม่
ตเอา
เอาฝากพี่
ไม่ดีนะ
ตกลงนี่ได้บ่นี่แม่นเส้นร่อนบ่นี่เฮ็ดหยังนั่น
ฝากน้อง อ่ะแล้วก๋วยจับก๋วยจับ
ก๋วยจั๊บยังว่าเว้ย
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
เออก๋วยจับ
ก๋วยจั๊บแซ่บก๋วยจั๊บนัว
ลวกกินต้มกินตัว
อ๋อ
นั่นนั่นนั่น
แซ่บจับพระเยซูรีมาขาย
อันนี้ก๋วยจั๊บสำเร็จรูปแม่นบ่นี่
สำเร็จรูป
ของของของอ่า
เนี่ยพระเยซูรีนี่ละ
อ๋
อ่ามันมัน
เออ
อ
ไอเป็นเป็นจังไดพอในในรูปแบบสำเร็จรูปเลยบ่
ครับ
เออสำเร็จรูปเออต้มต้ม
ใส่น้ำร้อนบ่ ต้มครับครับ
ต้มกินต้มกินใส่ใส่เครื่องเพิ่มได้บัด
อ้าวพี่น้องนะครับ
แม่นบ่ครับ
พี่น้องอย่าลืมเด้อมื้อแรงยูนหยังก่อนหลังตลาดไทย
อ่า
ร้านอะ
หลังตลาดไทย
ตลาดไทยนะครับเสียงอีสาน
ตลาด ล้าง
แม่นกน้อยอุไรพรพร้อมทีมงานแล้วก็มีศิลปินมาร่วมแจมนำกับคือลูกแพรอุไรพรแล้วก็คุณปอยฝ้ายมาลัยพร
เออเออ
เออ
สนุกสนานกันแท้แน่นอนเต็มที่
เออ
นะครับ อยากฟังเพลงใดมาฟังหน้าเวที
เสร็จ
เออเพลงเก่าเพลงใบของปอยฝ้ายของลูกแพร
แม่นสิได้ แม่น
ครับผม
ได้ฟังแท้แน่นอน
อืม
ครับ
หน้าเวทีมื้อนี้
ครับ
อันนี้ไอ้หนุ่มรถซุก
ครับ ครับ
ไอ้หนุ่มรถซุก
ครับ
เออโอ้เดี๋ยวนี้ดู
อย่าลืมนำ
ตาเจ้าของเพลง
เอฟซี ให้พกเงินมานำเพื่อที่จะมาซื้อน้ำปลาร้าของแม่นกไปไว้กินน้ำไปตำบักหุ่ง
น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกกับก๋วยจั๊บ
แม่ ครับ
ตั้งแต่เพลงเจ้าของก็ยังจำไม่ได้คันลูกแพ้บอกว่าไอ้โอ้ไอ้หนุ่มรถสุก
แม่น <laughs>
เอาพ่อไปทำมาหากิน
อ่าขอบคุณ
อ่าอ่า
เออ
หลายๆพ่อ
เจอกันเจอกันจา
ครับ
ครับผม
ประตู
ครับ
ครับครับ
ครับพี่น้อง
ครับผมครับผม
กินกินแล้วบ่ละเขาเลย
กินแล้วพ่อ
เออเดี๋ยวอันนี้ถามนอกประเด็นเล็กน้อย
เออ